ไปดูกันทางที่จังหวัดอยุธยานะครับมีกรณีประตูระบายน้ำเจ้าเจ็ดถูกน้ำกัดเซาะจนขาด ก็วันนี้นะครับเรามีผู้ร่วมรายการของเราอยู่ในสายครับท่านเป็น ท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดพระนครศรีอยุธยาคุณพิศมัย เลิศอิทธิบาทสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีค่ะคุณภาคภูมิค่ะ
สวัสดีครับท่านครับกรณีประตูระบายน้ำเจ้าเจ็ดที่ถูกน้ำกัดเซาะจนขาดตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงบ้างครับท่าน
ค่ะ ก็คือจากกรณีนะคะเอ่อเมื่อช่วงดึก เมื่อคืนนะคะประมาณเวลา
ครับ
ยี่สิบสามนาฬิกาค่ะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาท่านนิวัฒน์รุ่งสาครนะคะก็ได้รับ แจ้งเหตุนะคะ ที่หมู่เจ็ดตำบลรางจระเข้นะคะอำเภอเสนาค่ะ
ครับ
ว่าเมื่อเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะถนนภายในชุมชนเนี่ยถูกกระแสน้ำกัดเซาะทำให้ถนนขาดนะคะมีความกว้างประมาณสี่เมตรนะคะเอ่อเป็นช่วงเส้นทางก่อนถึงประตูน้ำเจ้าเจ็ดนะคะ
ครับ ครับ
เอ่อมวลน้ำเนี่ยน้ำมาจากแม่น้ำน้อยที่อยู่บริเวณหมู่ ห้าหมู่หกหมู่เจ็ดตำบลรางจระเข้เมื่อไหลผ่านมาเนี่ยจะมุ่งหน้าไปที่ตำบลเจ้าเจ็ดอำเภอเสนานะคะ
ครับ
ทีนี้ เมื่อเมื่อท่านผู้ว่าได้รับรายงานนะคะท่านก็ได้ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเกิดเหตุนะคะเมื่อคืนนี้นะคะแล้วก็พบว่าประตูระบายน้ำเนี่ยมันถูกกัดกว้างประมาณแปดเมตรนะคะตอนที่ท่านผู้ว่าไปถึงนะคะ
ครับ
ท่านก็ เนื่องจากว่ามันมันมันกว้างมากอะค่ะแล้วก็ดูลึกด้วยน้ำกระแสน้ำก็เชี่ยวท่านก็เลยจึง
ครับ
ต่อโทรศัพท์สายตรงถึงท่านประพิจจันมาท่านอธิบดีกรมชลประทานนะคะเพื่อประสานการช่วยเหลือนะคะในเรื่องของเจ้าหน้าที่เครื่องจักรกลนะคะอุปกรณ์ต่างๆนะคะก็ ท่านก็ส่งลงมาช่วย ซ่อมแซมถนนอย่างเร่งด่วนเหมือนกันนะคะ
ครับ
จนกระทั่งเวลาประมาณ ตีสี่ครึ่งนะคะเครื่องจักรกลวัสดุอุปกรณ์ก็ถูกจัดส่งมาถึงที่เกิดเหตุนะคะท่านผู้ว่าก็ได้บัญชาการหน่วยงานต่างๆนะเร่งแก้ไขอะค่ะ เพราะฉะนั้นสถานการณ์คือ ท่านนรเศรษฐ์นะคะผู้อำนวยการคงส่งน้ำและบำรุงรักษาเนี่ยก็ได้เข้ามาดำเนินการแก้ไขในเบื้องต้นนะคะถนนที่ขาดเนี่ยนะคะเป็นถนนคันประตูน้ำเจ้าเจ็ดน้ำจากแม่น้ำน้อยก็จะไหลเข้าทุ่งเจ้าเจ็ดนะคะ
ครับ
สำหรับผลกระทบเนี่ยค่ะมันจะมีผลกระทบกับเขตอำเภอบางซ้ายเนี่ยสี่ตำบลนะคะได้แก่เจ้าฟ้าบางซ้ายบางพัฒนาและเทพมงคล
ครับ
และก็ของอำเภอเสนาบางส่วนนะคะ มันก็ต่อเนื่องไปถึง ลาดอำเภอลาดบัวหลวงด้วยนะคะ สำหรับปริมาณน้ำที่ ที่ไหลผ่านช่องทางที่ขาดเนี่ยจะอยู่ประมาณร้อยลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะคะ ก็จะไหลไปถึงทุ่งเจ้าเจ็ดเนี่ยทีนี้ทุ่งทุ่งเจ้าเจ็ดเนี่ยมันมี ความกว้างถึง สามแสนห้าหมื่น ไร่นะคะ
ครับ
น้ำก็จะขึ้นทางท่านผอ.คงส่งน้ำ ผักไห่เนี่ยแจ้งว่าน้ำจะขึ้น สูงไม่เกินสิบเซนติเมตรนะคะเพราะว่าน้ำที่เข้าไปที่ทุ่งแล้วมันก็จะแผ่ออกไปนะคะส่วนในทางแก้ไขอ่ะก็ท่านได้ประสานทางสำนักงานชลประทานสิบสองนะคะก็ได้นำเครื่องจากวัสดุอุปกรณ์เข้ามานะคะคาดว่าจะใช้เวลาไม่ต่ำกว่า สองถึงสาม วันเพราะว่าตอนนี้มันเริ่มกว้างไปกว้างไปค่ะตอนตอนนี้ที่เมื่อเช้าเนี่ยประมาณสิบสี่เมตรแล้วนะคะ
ครับ
ค่ะ
แล้วในส่วนนี้ในการดำเนินการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่รวมถึงการแจ้งเตือนประชาชนนี่เราดำเนินการยังไงบ้างครับท่าน
ค่ะสำหรับออพอทราบข่าวนะคะท่านผู้ว่าก็ได้สั่งการให้นายอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะแจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่ตำบลเจ้าเจ็ดตำบลชัยนาตำบลมามิชัยตำบลสามตุ่มตำบลดอนทองนะคะประชาชนที่อยู่ริมฝั่งคลองสารคลองสายสี่อะค่ะให้
ครับ
ติดตามสถานการณ์และขนย้ายสิ่งของขึ้นที่สูงไว้ก่อนนะคะ ซึ่ง ล่าสุดเนี่ยนะคะ เมื่อเช้าเนี่ยค่ะทางท่านรองผู้ว่า ท่านไพรัตน์เพชรยวนนะคะได้ลงพื้นที่ไปดูอีกครั้งหนึ่งนะคะตามข้อสั่งการของท่านผู้ว่านะคะพบว่าทางชลประทานสิบสองนั้นได้นำ หินใส่ตะข่ายนะคะเพื่อวางปิดกั้นจุดน้ำกัดเซาะบริเวณดังกล่าวแล้วก็การไฟฟ้าเนี่ย ส่วนภูมิภาคอำเภอเสนาได้ดำเนินการย้ายสายไฟนะคะบริเวณใกล้เคียงนะคะเพื่อ ความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนนะคะ
ครับ
สำหรับการช่วยเหลือตอนนี้ก็ทุกภาคส่วนได้ลงพื้นที่ระดมลงพื้นที่ช่วยเหลือนะคะมอบถุงยังชีพ นะคะเนื่องจากว่าจังหวัดเนี่ยยังมี ผลกระทบ ถึงสิบห้าอำเภอนะคะจากสิบหกอำเภอนะคะมี
ครับ ครับผม
มีหนึ่งร้อยหกสิบตำบล เจ็ดหมื่นแปดพันเจ็ดสิบสาม ครัวเรือนแล้วนะคะตอนนี้พื้นที่การเกษตร
ครับ
เสียหายอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย ไร่นะคะศาสนสถานศาสนสถานเนี่ย โรงเรียนสถานที่ราชการถนนโบราณสถาน ตอนนี้เราก็พยายาม ช่วยเหลืออยู่นะคะแล้วก็เสริมแนวคันดินนะคะว่าเนื่องจากอยุธยายัง คาดว่ายังจะต้องอยู่กับน้ำไปอีกถึงเดือนพฤศจิกายนนะคะ
อืมครับ
โดยการช่วยเหลือก็จะมีเรื่อง ลงแจกถุงยังชีพพระราชทานนะคะแล้วก็ถุงยังชีพที่ทางทุกภาคส่วนได้ลงมาช่วยเหลือนะคะตอนนี้แจกไปแล้วประมาณ
ครับท่าน
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ชุดนะคะ
ครับ โอเคแล้วงั้นนี่ก็คือภาพรวมนะครับของสถานการณ์น้ำในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยารวมไปถึงการที่การให้ความเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่ด้วยยังไงวันนี้ขอขอบพระคุณครับท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดพระนครศรีอยุธยาคุณพิศมัยเลิศอิทธิบาทสวัสดีครับขอบคุณครับท่าน
ค่ะ ขอบขอบคุณค่ะ
ครับ